ตัวเนี้ย อ่า จะเป็นวัวที่อ่าจ่ายลูกในเรื่องกล้ามเนื้อ มัดกล้ามเนื้อครับ องศาหนึ่งสี่สิบห้าองศาครับกระโหลกตั้งตรงขาหน้าครับ หน้าหลังเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับ ผมจ่ายอ่าใครมีวัวเฟรมเล็กใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับ ครับผมนิสัยนี่ก็คือเป็นวัวที่เชื่องครับ
อืม
นิสัยเชื่องมากเลยครับ
ใหญ่ด้วยแล้วก็เชื่องด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
เหมาะสำหรับว่าปรับปรุงแม่พันธุ์พื้นบ้านเรา
ใช่ครับ ครับผม
แล้วถ้ามีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นแม่พันธุ์พื้นบ้านตัวเล็กๆนะพี่
ใส่ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
มีผลงานแล้ว
ใช่ใช่ครับ
เจ้าแบล็คฮอคนะครับผม อันนี้ซุ้มของ CS BRAHMAN NONGKHAI หัวใหญ่
ตัวตัวงานสุพรรณนะครับผม ครับตัวท่านประพันธ์นั่งชมอยู่ข้างบน เจ้าแบล็คฮอค
ผู้ที่เดินอยู่รอบๆเวทีสนามเชิญมานั่งบนอัศจรรย์ได้แล้วครับ เจ้าของ
เจ้าแบล็คฮอคนะครับผม อันนี้ซุ้มของ CS BRAHMAN NONGKHAI หัวใหญ่ สวัสดีครับ วันนี้มาถึงบูธของ CS BRAHMAN NONGKHAI นะครับผม
บามัน ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเฮียแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชัย ซี เอส บามันหนองคายนะครับผม วันนี้ผมก็มานำเสนอครับ เจ้าแบล็คฮอคครับผม
เจ้าแบล็คฮอค
เอชเค ครับผม ห้าสองหนึ่ง ครับ เป็นวัวนำเข้าจากอเมริกาครับผม ของฟาร์มเอช
อืม
เค Cattle ครับผม
อืม ครับผม
ตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วนะครับ
ราคายังไงครับเฮีย
อ่า ชุดหนึ่ง อ่า สิบหลอด ห้าพัน ครับ เป็นหลอด ศูนย์จุดห้า ขนาดใหญ่ครับผม
อืม
ครับ
วันนี้ราคาพิเศษเนาะ
อ่า แถมสองครับ งานสุพรรณ
ใคร ใครที่สนใจก็ถ้าอยากชมตัวจริงก็มาที่งานที่สุพรรณบุรีได้นะครับ
ครับ ครับผม แถมสองสิบหลอดชุดหนึ่ง อ่า วันนี้พิเศษแถมสองหลอดเป็นสิบสองหลอด
อืม
แล้วก็แถมเสื้ออีกหนึ่งตัวครับผมงานสุพรรณนะครับ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้เป็นวัว อ่า สายเขาก็คือ อ่า สโมกิ้งกันสายแม่ครับ สายบนจะเป็นมิเนติกครับ
อ๋อ
จะเป็นวัวโครงใหญ่สายแดงเพียวเลยครับ
อืม
ครับผม ตัวนี้เป็นวัวที่โครงสร้างใหญ่ครับ
ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่
สูง สูงเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบต้นๆนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบนะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ผมสูงร้อยหกสิบห้าไอ้หกสิบสองก็ท่วมหัวเลย
ครับผม
ดูดูดูบั้นท้ายนะครับ
สูตรครับ เอาไว้แก้แม่พันธุ์แม่พันธุ์ที่ท้ายหักลาดอะครับ
อ๋อ ใครที่สนใจเอาไปบีดก็ ถ้าจะให้บั้นท้ายที่ใหญ่ก็ใช้ตัวนี้ได้เลย
ครับผม
เจ้าแบล็คฮอค
ครับ
ใหญ่มากท้ายใหญ่
ติดตามได้ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะ อ่า แนะนำครับว่าติดตามช่องทางไหนบ้างครับ
อ๋อ นี่ครับช่องทางติดต่อนะครับ
ครับ ครับข้างล่างครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรแล้วก็ Facebook
ครับผมไทยซีเอส
ไลน์ด้วยนะครับผม
ชัยสุขครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสามศูนย์เก้าสี่ห้าสามหกครับผม
โอเค ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้
ครับผม
ที่ฟาร์มก็จำหน่ายน้ำเชื้อนะครับผม
ครับผม
แล้วก็มีจำหน่ายวัวด้วย
ครับ
ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้เป็นวัวนำเข้าจากอเมริกาครับ
สวย
ตอนนี้ได้ห้าปีครับ ครับมีผลงานแล้วครับผมจ่ายลูก
ครับผม
ค่อนข้างที่จะ ตรงปกครับ ตามสเปคพ่อ
อ๋อมีมีผลมีผลงานเยอะด้วย
ใช่ใช่ครับ
ออกมาค่อนข้างน่าพอใจนะครับนี่
ครับ ครับผม ครับ
อ๋อนี่ครับ
คือ
นี่ใบ
ก็ ใช่ครับ ตัวเนี้ย อ่า จะเป็นวัวที่ อ่า จ่ายลูกในเรื่องกล้ามเนื้อ มัดกล้ามเนื้อครับ องศาลึงสี่สิบห้าองศาครับกระโหลกตั้งตรงขาหน้าครับ หน้าหลังเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับ ผมจ่ายอ่าใครมีวัวเฟรมเล็กใส่ตัวนี้เข้าไปเลยครับ ครับผมนิสัยนี่ก็คือเป็นวัวที่เชื่องครับ
อืม
นิสัยเชื่องมากเลยครับ
ใหญ่ด้วยแล้วก็เชื่องด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
เหมาะสำหรับเอาปรับปรุงแม่พันธุ์พื้นบ้านเรา
ใช่ครับ ครับผม
แล้วถ้ามีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเป็นแม่พันธุ์พื้นบ้านตัวเล็กๆนะพี่
ใส่ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
มีผลงานแล้ว
ใช่ใช่ครับ ค่าค่า ค่าแรกคลอดเนี่ย ไม่ใหญ่มากครับ ครับ
อืม
ครับ
อ๋อมันโตข้างนอก
ใช่ครับผม อ่าวัวตัวนี้ครับ การันตีเรื่องความ smooth ของเขาครับ ตัวใหญ่สูง ครับยาวครับลึกด้วยครับ
สวยครับสวยสวย
ผมไปแก้แม่ที่ อ่าค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นวัวไม่ลึก แล้วก็ท้ายไม่ดีท้ายหักลาดครับผม
อืม
อ่าตะโหนก ขาหน้าตลกวัวที่ อ่า ล้ำหน้าออกไปครับ เราสามารถเอาตัวนี้ไปแก้ได้เลย
อืม
ครับผม วัวเฟรมเล็กจัดตัวนี้เลยครับ
เหมาะและเหมาะที่จะแก้ไขโครงสร้างนะครับ
ใช่ครับผมอ่า
อืม
กับเจ้าแบ็คฮอคครับผม เอช เค ห้าสองหนึ่งครับ
ครับผม
ครับติดตามได้งานประกวดทุกงานครับจะออกโชว์ครับผม
อืมแล้ว
และ ครับ
ครับผม
และติดตามทางช่อง YouTube พี่เขาได้ด้วยครับ
ครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรขึ้นช่องทางติดต่อของฟาร์มไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
โอ้ใหญ่สวยครับ ราคาไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ ราคาถือว่าอ่าน้ำเชื้อขนาด ศูนย์จุดห้า เป็นน้ำเชื้อที่ค่อนข้างที่แข็งแรงมากเลยครับ ครับ
เดี๋ยวขอรบกวนเฮียฝากเอ่อประชาสัมพันธ์งานประกวดของสุพรรณนะครับ
อ่าเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวงานสุพรรณครับผม ของดีเมืองสุพรรณเยอะแยะมากมายครับ มาซื้อน้ำเชื้อวัวคุณภาพ อ่า จากเจ้าแบล็คฮอคไปใช้ปรับปรุงพันธุ์ในฟาร์มเลยครับ ครับ จนถึงวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ เรียนเชิญครับ เที่ยวงานสุพรรณบุรีครับผม
ครับผม
ของดีเมืองสุพรรณมีเยอะแยะครับผม
ครับผม
ครับ
สวัสดีก็ขอขอบคุณพี่มากครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เป็นเจ้าแบล็คฮอคครับโชว์งานสุพรรณบุรีครับ
กราบสวัสดีนะครับในช่วงภาคเช้านะครับ จะเป็นการประกวด Group of Class นะฮะจะเป็น Group of Class นี่ก็คือจะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ จะเป็น Product of Dam นะฮะแล้วก็เป็น Red Get Oxide นะฮะจะมีทั้งสองแบ่งเป็นสองสีนะครับนะฮะสำหรับกลุ่มเช้านะฮะตอนนี้บนเวทีนะครับทุกท่านจะได้เห็น ระดับพ่อพันธุ์นะครับที่นะครับมีน้ำเชื้อไปทั่วประเทศไทยนะฮะปัจจุบัน ทั้งหมดที่อยู่บนสนามนะครับทั้งสี่ตัวนี้นะฮะมีน้ำเชื้ออยู่บนประเทศไทยนี้แล้วนะครับส่วน ทุกท่านที่จะเลือกนะครับช็อปซื้อนะฮะสามารถ